ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับนักแบดมินตันมือห้าของโลกครับ สวัสดีน้องเมย์ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาคุยถึงการแข่งขันหรือผลงานที่ผ่านมาในช่วงต้นปีนะครับแล้วก็การเตรียมตัวเองเพื่อแข่งขันในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ประเทศบราซิลนะครับให้เมย์พูดถึงการแข่งขันสองรายการใหญ่ที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งว่าผลงานเป็นไงบ้างเริ่มที่ออลอิงแลนด์ที่อังกฤษก่อนแล้วกันว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะส่วนคือรายการ All England ก็ ก็ถือว่า เป็นในฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ว่าก็แพ้แพ้ในรอบแปดคนสุดท้าย แพ้กับมารินนะคะ
ครับ
ซึ่งในเกมการเล่นก็ คือทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะดี แต่ว่า เหมือนเราแพ้ตัวเองด้วยเพราะว่าเราเหมือนแบบเราไปเก่งเขา
อืม
เพราะว่าวันนั้นเหมือนเขาเล่นเล่นมั่นใจและอีกอย่างเราก็ไม่เคยแพ้เขาก็เลยอาจจะทำให้แบบ
ครับ
เราก็ไม่อยากจะเสียสถิติไปก็เลยทำให้การเล่นบางทีก็ไม่เป็นธรรมชาติอะค่ะ
อืมอืม ครับมารินก็เคยมาซ้อมอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อก็รู้มือกันอยู่บ้าง
ก็ก็รู้ค่ะก็คือทุกคนก็รู้เพราะแต่ว่า
อืม
คนเรามันก็มีเปลี่ยน เปลี่ยนหรือว่าใช่ค่ะ
เปลี่ยนสไตล์การเล่นอ่า
หรือว่าพัฒนาในจุดที่เราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับก็หลังจากออลอิงแลนด์เสร็จก็ไปแข่งที่สวิตต่อ
ค่ะ
มันเป็นยังไงพอสวิตนี่รู้สึกผลงานจะ รอบสิบหกคนใช่ไหมที่ไปถึงครับ
ใช่ค่ะตอน ที่สวิตแพ้ในรอบ สิบหก คนก็แพ้กับมือดาวรุ่งของจีน
อืม
ซึ่งตอนแรกก็ คือเราเราก็เตรียมตัวไว้อย่างดีเหมือนกันกับการเล่นเขาแต่ว่ามันไปหลุดตอนช่วงเกมสองอะค่ะ
ครับ
ช่วงเกมสองไปปลายเกม เพราะว่ามันก็แบบ ด้วยการที่แบบมันไม่มี challenge หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกผิดพลาดบ้าง
อืม
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบหงุดหงิดบ้างนิดหน่อย ก็เลยทำให้เหมือนการเล่นเรา
อืม
เหมือนพอแต้มสูสีเราประคองเกมก็เลยทำให้แบบหลังๆ
ครับ
แล้วก็ เหมือนเราไปเล่นเกมเขาอะค่ะก็เลยทำให้เหมือนเขา
อืม
เหมือนเขาคุมเกมให้เราเล่นอะ
ครับ อืมก็เลยเดิมทีเนี่ยจะไปแข่งที่เยอรมันต่อ
อ๋อก็จริงๆแล้วมันเยอรมันมันจะก่อนอออิงแลนด์ค่ะ
ก่อนหน้านี้ครับ อืมอ๋อก่อนออลอิงแลนด์แต่ก็คือถอนไม่ไม่ไม่ได้แข่งเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่าจะเล่นแค่สองรายการเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากกลับมาเนี่ยคือก็มาซ้อมอยู่ตอนนี้การฝึกซ้อมเป็นไงบ้างครับ
การฝึกซ้อมก็ หลังจากสองรายการที่ผ่านมาก็รู้ว่าอะไรที่เรายังพัฒนาแล้วก็
อืม
อะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็ต้องทำให้มันดี
ครับ
ดีกว่าเดิมอะค่ะก็อย่าง เรื่องสภาพจิตใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาตรงนี้ตรงที่แบบเรา
อืม
เหมือนเราไม่ค่อยเขาเรียกอะไรเหมือนไม่ค่อยแบบมีสมาธิในการที่แบบบางทีมันหลุดไปแล้วเราแบบเหมือนเรากลับมาช้าเลยฮะทำให้เหมือนแบบเราพลาดโอกาสไป
อืม อืมอืม ครับหมายถึงสภาพจิตใจนี่คือหมายคือ พอเล่นแล้วหลุดเนี่ยคือหลุดจะหลุดยาวอย่างเงี้ยเหรอ
หลุดอย่างใช่ค่ะเหมือนแบบพอเราไม่มั่นใจแล้วแล้วก็เหมือนแบบ ความมั่นใจเรา กลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืมอืม อืม
มันก็ต้องแบบพัฒนาต่อไปคือคือถ้ารูปแบบการเล่นแล้วก็มีบ้างที่เราจะต้องพัฒนาแต่แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะโอเคอะค่ะ
อืมก็คือมามาอยู่ที่จิตใจทีนี้เห็นว่ามีเรื่องจิตใจเนี่ยมีการนั่งสมาธิอะไรเข้ามาช่วยประกอบด้วยตรงนี้คือมากขึ้นหรือน้อยกว่าเดิมยังไงบ้างช่วงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือพี่เป้ค่ะก็
ครับ
เคยเคยเคยบวชมาแล้วค่ะเขาก็เลยแบบแนะนำในทางที่แบบ
อืม
คือการนั่งสมาธิมันก็ได้กับตัวเราด้วยแล้วก็มันเหมือนก็เหมือนแบบเป็นการ
ครับ
ทำบุญอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันก็มันมันเป็น สมาธิมัน ทุกคนต้องก็ให้คำตอบว่ามันมันดีอยู่แล้วค่ะคือสมาธิก็
ครับ
เราก็เพียงแค่ว่าเราต้องนั่งทุกวันแล้วก็
อืม
เหมือนแบบมีระเบียบวินัยในกับการที่แบบ บางทีมันก็มีขี้เกียจบ้างแบบมีเหนื่อยแล้วแบบไม่อยากทำอะไรเงี้ยแต่พี่เป้เขาก็บอกเหมือนแบบ
ครับ อืม
มันก็ฝึกให้เราว่า เราจะมีระเบียบวินัยกับตัวเองมากน้อยขนาดไหน
อืม วันละกี่นาที
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเอง
อืม ยี่สิบนาทีนี่คือสิบห้านาทีคือหลับอีกห้านาทีคือนั่ง
โอ้ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
แล้วพูดถึงการซ้อมนิดนึงเห็นว่ามีการปรับโปรแกรมให้เอ่อมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะ ก็ตอนนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมพอดีอะค่ะก็เลยทำให้แบบ
ครับ
การแข่งขันมากขึ้น
อืม
การแข่งขันมากคือ ตัวหนูแล้วหนูแข่งต่างประเทศแต่ว่ามันก็จะมีรุ่นน้องๆที่ซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะต้องแข่งในประเทศหรือว่ามีนอกประเทศบ้างแต่ว่าพอมันมากขึ้นก็เลยเหมือนแบบกลัวแบบไม่มีช่วงเวลาการฝึกซ้อมก็เลยทำให้แบบ
อ่า ครับ อืมอืม อืม ครับ
วันไหนที่แบบเป็นช่วงที่ว่างก็
อืม
เป็นซ้อมแบบประมาณเจ็ดชั่วโมงต่อวัน
โอ้โหเจ็ดชั่วโมงเลยก็ถือว่าเยอะพอสมควรแต่ก็ไหวใช่ไหม
ก็มันมีหนักมีเบาค่ะเป็นปกติค่ะ
เอามีอะไรบ้างโอเคแล้วหลังจากอ่าอ่าหลังจากเนี้ยฮะมีเตรียมจะไปแข่งรายการอะไรที่ไหนต่อไหม
เร็วๆนี้ก็จะเป็นรายการอินเดียซูเปอร์ซีรีส์แล้วก็
อืม
มาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ค่ะเป็นระดับซูเปอร์ซีรีส์หมดเลย
อืม อ๋อซูเปอร์ซีรีส์หมดเลย
ค่ะ
วางแผนไว้ยังไงบ้างในรายการเหล่านี้ก็คือ
อินเดียอย่างน้อยต้องพยายามเข้าสี่ให้ได้หรือว่าถ้าเป็นแชมป์ได้ก็ก็คงจะดีอะค่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ส่วนมาเลเซียก็อย่างน้อยต้องพยายามผ่าน ผ่านให้เข้าไปในรอบลึกๆอะค่ะเพราะว่าปีที่แล้วหนูแพ้ในรอบสิบหกคนคือถ้าปีนี้เราทำดีมันก็จะมีแต่บวก
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ก็คือต้องรักษาอ่าผลงานในรายการต่างๆด้วยแล้วก็ต้องรักษา ranking ranking ด้วยตอนนี้เอ่อ
พยพยายามรักษา ranking ด้วยค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากจบสามรายการก็คือจะเตรียมมุ่งหน้าสู่โอลิมปิกเกม
ก็ยังมียังยังมีรายการอย่างอินโดนีเซียซูเปอร์ซีรีส์แล้วก็ออสเตรเลียค่ะก็คิดว่าคงจะต้องออกแข่งเพราะว่ามัน
จริงจังเลยหรือไง ครับ อืม โอ้ ครับ
มันก็สำคัญกับ World Ranking เหมือนกันเพราะว่าช่วงนั้นเขาจะเอา
ranking อ่า
ดู seeding อย่างเป็นมือวางอะค่ะ
อืม อ๋อก็คือในโอลิมปิกก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเรามือสูงเนี่ยก็อาจจะได้ไม่ต้องเจอมือเก่งๆในรอบแรกๆทีเนี้ยเอ่อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
การแข่งในหลายๆการก่อนรายการสำคัญเนี่ยเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมว่าการบาดเจ็บอะไรพวกเนี้ยหรือว่าไง
ใช่ค่ะก็อย่างน้อยอย่างเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับจุดไหนอะไรเงี้ยก็ต้อง
อืม
อย่างพยายามประคบน้ำแข็งไว้ก่อนเพื่อแบบไม่ให้มัน หนักไปมากกว่านี้ก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะ
อืม ครับ ไปโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งที่แล้วนี่รอบแปดทีมแปดคน
แปดคนค่ะ
แปดคนครั้งนี้เนี่ยเราไปโดยที่เอ่ออย่างครั้งแรกเนี่ยเราไปอาจจะคนอาจจะมองว่าเราแบบไม่ได้แบบเป็นตัวเต็งอะไรแต่ครั้งนี้เราไปด้วยในฐานะมือวางอ่ะอย่างน้อยอันดับห้าของโลกตรงนี้มันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะหนูได้แชมป์แชมป์โลก
อืม
ได้แชมป์เอเชีย
อืม
แล้วก็เลยทำให้แบบ การคาดหวังหรือว่า
อ่าใช่
การคาดหวังอย่างเรามีโอกาสอะค่ะคือ
อืม
คือดูจากผลงานอะไรเงี้ยเราตีได้ตีได้หมดแต่แบบมันอยู่ที่โอกาสหรือว่าเรา เราจะทำมันได้ไหมแค่นั้นเองก็คิดว่าทุกคนก็หวังหวังไว้กับเหรียญทองเหรียญทองโอลิมปิกอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับ อืม
แต่หนูก็ คือตัวหนูแล้วหนูก็อยากจะทำมันให้ได้
อืม
แต่ว่าเราก็แบบ พยายามทำให้ทำมันให้ดีที่สุดอะค่ะ
อืมครับมีอะไรจะพูดกับเอ่อคนที่ให้กำลังใจเราเพื่อจะไปถึงเป้าหมายโอลิมปิกเกมตรงนั้น บ้างไหมครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะก็พยายาม พยายามรักษาสภาพร่างกายของตัวเองแล้วก็ พยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีเพื่อ เอ่อ เรียกความมั่นใจ
อืม
ในการแข่งขันในโอลิมปิกในครั้งนี้เพราะว่าเป็นปีที่สำคัญของเมย์เหมือนกันเพราะว่าเมย์ก็อยากจะ ทำมันให้ได้ในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่เราสามารถ เขาเรียกอะไรเหมือนร่างกายเราค่อนข้างที่จะดีดีอะค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็อยากจะทำให้ได้แล้วก็อยากให้ พี่น้องชาวไทยช่วยให้กำลังใจไม่ว่าแบบช่วงนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงแต่เมย์คิดว่าโอลิมปิกเมย์ก็จะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งให้ได้ค่ะ
อืม อืม อืมก็นี่ครับเป็น น้องเมย์รัชนกอินทนนท์ครับก็เดี๋ยวช่วงเดือนสิงหานะฮะก็จะไปโอลิมปิกเกมที่บราซิลก็คอยติดตามให้กำลังใจเธอในเส้นทางก่อนที่จะไปบราซิลนะครับซึ่ง หลังจากจบการแข่งขันที่บราซิลเราอาจจะมีสัมภาษณ์น้องเมย์กันต่อครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องเมย์ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
私は君を日本に連れて行きます。
ยูกิขนมข้าวอบกรอบเนื้อฟูบางเบา โรยน้ำตาลเกล็ดหิมะ
雪雪雪雪
ยูกิอร่อยสุดติ่งตัวจริงแบบญี่ปุ่น
雪。